มาตนคนมันเป็น มันก็เป็นเจเดมันก็ได้ตอนสอนอ่อนมันก็ต่อว่าในก่อยอคู่ อริยตาสุปตอยผู้หวังค่อยปกรมตินยอดกฐินมือเองถึงมกติสิลุนีพ่อกสบนอ อะไรมาตอดยอดกฐินอยู่เองพึงกตาสิลุนีสลาบนอ อะไรมาตนผู้มัตบุญทำทานบริยตาต้นมาตากบริจาคทานแล้วลงทานผู้ลง คงมาการโสมาตนสุขนสุทานมหอดมาถึงยอดกฐินมือเอ็นพึงกรรมโต อรมโตสิปดนีในบนนอ สาธุเด้อปรมาตังคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์เทพไทยเทวาลุกขเทวดาพระอินทร์พระพรหมพระภูมิเจ้าทีปูนาคญานาคนาคีนาโคนาคาความเสียของสัตว์ทั้งหลายอริยตอนส้นบรรตานพระประธานปรมาไตยพระรัตนตรัยสามปรมาตังเป็นทีกาปีวาย พระสงฆ์เป็นผู้ชี้แนะศีลธรรมศีลห้าศีลแปดศีล10 127พระไตรปิฎกพระปาติโมกข์พระพิธีเกตำนานที่ตอบตำนานปรมัตตมยกจึงเขาอริยตา พระออกบิณฑบาตโยกตักบาตจังหันเพื่อบุญปริยตนส้นมาตัดมหอดบรรทอนว่าพระยาถากสัพพี อริยตนส้นมาตัดภวตุสัพอริยตนส้นมนกติมีแต่สิ่งที่ดีๆศีลธรรมพระพุทธเจ้า อรมตาสุปตงพระสงฆ์เป็นผู้สืบศาสนาเฮาท่านอริยตินหาอยู่หากิน อริยตันบรรพตนส้นมนกตันบ้านเพิงวัดวัดเพิงบ้านพระเพิงโยมโยมเพิงพาคือลูกเพิงพ่อเพิงแม่ อรมเตพ่อแม่เพิงลูกเพิงเต่าพระมเต่าเฮาเอาใส่ผู้อื่นมาเกิดมีคุณบิดามารดาพระอรหันต์ของลูกลูกมกตูหอดปูยาและตายายป่าลุงอาอานาบานาสาวจึงไงมหอดกันปานนี้ปรมตะสุปโต พ่อแม่เลี้ยงโตแล้วปรมเตสุปไตยพ่อแม่เลี้ยงไว้กวักเพื่อกินแห้งซะแล้วอริยตอนต้นบนโตเรมาตนลูกหลายคนคนกระตอนพ่อแม่สองคนบริกินแห้งลูกก็มีหลายครอบครัวอยู่ดอกอริยตอนต้นบนโตโหโกมกตัมอัตโตวสาปรมตัมนั่นแหละเจ้ากรรมและนายเวร พ่อได้ผัวได้เมียแล้วก็อยากได้ลูกอยากได้กรรมนายเวรมาเอาให้เอาหน้าเอาบ้านเอาเฮียนเอารถก็จะใส่เองอารมาเก่งรถเก๋งรถเบนซ์พาส่งไปโรงเรียนตอนเกณฑ์เดือนปีลูกเท่าพี่อยู่ใส่นอ อารมาต่อโซบะไตมังกตูรุกตันยุกตะเวทีภัทรมตีลูกพ่อพี่กหลายแท่อารยตาส้นมันกตาผู้บาอาจารย์กวีศิษยานุศิษย์อารยตนส้นมันตานหลายหมู่บ้านตำบลอำเภอ จังหวัดประเทศปริยเตเสนกเต่าเฮาท่านคือกันสุผู้สุคนเด้อผู้มาหอดมาถึงเรียวแก่ไว้ซ่อนก่อนมอนกตออสมอกระมาตอนสอดอ่อนมาตาสู่ระดับสู่คนสู่ท่านปรมัตตันสุนมาตูบุญปานีปรมัตตังเจ้าภาพนักกันเบิดอริยตนส้นมนปาทั้งพระทั้งโยมโกมกะเต่าสินทั้งพระพุทธเจ้ากล่าวไว้ดีแล้วอรมตาสุปเตนเป็นส้นมาตามไตรมาส3 เดือนเกี่ยวมาตาออกพรรษาแล้วปกตอน มีกันหลอนผปากฐินเขาวัดเขาว่าปรมัตตสุปตัตพระอยู่วัดหาผู้อยากซึกก็พ่อได้คากางเกงยีนอรมะตื่นผู้บริสุทธิ์ก็พ่อได้เฮ็ดได้สร้างต่อไปปกรมะไตพุกเตาพอได้บอกกับญาติกับโยมโกมกสังโฆระนังกสัพพิติติสมตานตุบานตุเมือง อริยตอนต้นมนกันตอนมักตอยหอยโตสูมาตังอรหังกิติกิตังกรมเตาศีลท่านพระพุทธเจ้าก็เคยเสื่อมเสียไปใส่มนุษย์เสื่อมเองอรมตะสุปเตียนผู้เรียนใช่ก็ละว่าขี่ก็ว่าตดตดก็ว่าขี่เทียงกันไปทั้งมาบ่เห็นบ่ในโทรศัพท์ของเฮาในทีวีโทรทัศน์จักอีหยังเป็นอะไรอย่างอาอีหยังปะกรมตะสุปเตหอดปะเลียนแปดปะเลียนเก้าอรมตเต่าสุปกตวดบัวเฮียนเกียรอ่านปรมตานจึงออกมาอันผู้เขาออกไปทั้งดีเขาก็ว่าเป็นบ้าผู้กรมตะสุปเต่าปัดเขาจะตื่นอีหยังผู้ขาตื่นมันแต่เฮียนนี่ละปะกรมเต่าย่ามมือเศร้า ตื่นขึ้นมาอยู่ผู้เดียวเกี่ยวกับตาตื่นหมาตักกระตอนสอนอ่อนมนธรรม อรมตินศีลธรรมพระพุทธเจ้าบ่เคยเสื่อมไปใส่เฮาท่านทั้งหลายต่างคนต่างหูปากผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานก็ดีก็คือกันอรมตะสุปเตวเวลโสมไตโลกมนุษย์สมัยใหม่สปารณตา พระอ่างพรรษาหมาอ่างเขียวแมวอ่างมาวปรมตาสุปเตียน หัวหล่นหัวเหลืองหัวขาวอยากล่ำอยากฟอนหัวดำหัวดอนอยากเทศภูฟ้าฟังบ้านเฮามีบ่นอ หนออารยตะสุปตอนหัวดำดำหัวดอนดอนคือหัวหล่นหล่นคือปูเรียนใช่อยากเทศสู่พระฟังสบบานี้บ่แม่นดอกพระกรมไตกระโดดเจ้าอาวาสเอาไม้มาให้อรมตะสุปตอกันออกคือมันเอาว่างยากคืออย่างได้ไม่ก็ได้ อีเตวโซโคมกรมเตมือแรกออกอย่างน้อหาน้อยพอได้ทอดกฐินมือน้ำมูในเถิดปรมาเตินต้นประกันผลปันกรรมตอออกมากระลอนสอนมอนกุลมาตองกองมากระเต็บเจ็บมาสมารมาเต็บออกคนน้อ11ห้าน้อยมือแรกนี่อัตโตยโตโสมินาตังสรนังกัจจามิอรมาเต็บกันบ่ออก11เต็มเต็มก่อนสอนอ้อมมหาน้อยมือแรกบ่มีผปาบ่มีกว่าตอนอรมาตอนยอดกฐินเด้ออรมาตอกตุมาตอกออกที่ดอกเอ็ม150 11แผ่แน่นอนหาโมงเคิงเพิ่งกระหม่อมคงมักกะไตใส่ไม่กระเต็นเป็นต้นมาตารัฐบาลรู้หนีทกสรู้หนีข้างวดรถกดมกะไตให้ลูกไปโรงเรียนเรียนหนังสืออารมาเต็มตึงมกะตินทอดกฐินแล้วก็จังเอาสิ้นเบิ่งห้าน้อยสะกอนมหอดมาถึงเกินมะแกงจักสีแมนบอแมนอารยตอนส้นมกลโสมกลมขอเราลงกลมไกลคงไว้แค่นี้ก่อนเด้ออารมตาสุปตาขอโอกาสขออนุญาตทุกผู้ทุกคนทั้งพ่อแม่ครูบาอาจารย์เถรานุเถระอยู่ในบริเวณปรเมศเตมวัดมหาราชสถานที่แห่งนี้ที่ผู้ข่าวบอกปากไป ในภาษาบาลีภาษาธรรมบรรลุบันดาลปรมัตเตียนพิสูจน์มาเรียนมาผู้บ่ฮู้ก็ว่าดนว่าเดาผู้บ่ฮู้ก็ว่าเป็นบาปบ่บาปจักเทียปกรมเตบอกเลขถือซุมือถือซุงวดเจ้าของหันบ่รวยอริยตนต้นมาก่อนสอนอ้อนมนกระตงสิวะอวยล่วงสะกอนปรมตอนแม่ขั้วแม่ใบสีสีลั่นท่านอริยตาต้นมาติงผู้บ่สร้างปกตังผู้เป็นสร้างก็มีเนาะผู้เป็นหักก็มีกระสร้างเป็นต่อเกาะมันกระต้นต้นมันกระเตาคือว่านั่นละเขาไปกินไปกระอิ่มบุญไผท่ำไผกระไดปรมไตสุปเตาผู้ขาเป็นผู้ปากผู้เบาผู้ขากระไดท่านท่ำแล้วอรมตะสุปตอยบุญหน่อยบุญหลายกสิลับขอกอนดอกเอออามะพันเต สุขีสุขโขนะโมพุทธายะสมควรเจเวลาเท่านี้ที่มหอดมาเติงอรมตะสุปตาตนมเต็นเป็นสุมตุนขอขอบคุณท่านเจ้าอาวาสอรมไตที่ยกไม่เหวามนองมาแนงแก่งมะกะแตงแมงกอนสะออนมาแต่สาธุเม เรื่องนั้นตื่นเลยแม่สารมาเต็ด11กับเอ็ม150เด้ออารมแตงมือแรงน้อยสามน้อยเป๊ะเป๊ะโสมินาตังสรนังกัจจามิสมควรเจเวลาขอลาลงองค์วังสะมกรมาตูขอองค์ปู่กุรมตานสังขารขอพักจิตอรยันตต้นมันติดอินเวโสโมโกมรมติงพูดจริงทำจริงสัจจวาจาด้วยจิตน้อมใจน้อมขอกราบไหว้บูชาพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณคุณบิดาและมารดาคุณครูอุปัชฌาย์และอาจารย์ดวงศีลดวงธรรมอริยธรรมสุมาตนขอผู้ชนทั้งหลายภูมิฐานเจ้าที่เทพไทยเทวารุกขเทวดาณสถานที่แห่งนี้จงอโหสิกรรมให้ข้าพเจ้ากับผมปู่เรียนชัยสร้างสุราผู้ปากผู้เบาในท้องหาเบาพิษอันเบาเสกแล้วปรมาตรวจหมวดสิมาขอลูกหนีพ่อปสเด้อเป เป สา ธุ
สาธุ